ไม่อยากเป็นเหยื่อของมือที่ 3 ให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาของสายดำข้อแรกนะครับคือคุณจะต้องนะครับอย่าให้มือที่ 3 มีตัวตน เพราะมือที่3ครับเขาอยากมีตัวตนครับเขาเข้ามาในชีวิตคุณเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเล่นๆนะครับเขาเข้ามาเพื่อจะทำให้ครอบครัวพังเขาเข้ามาเพื่อจะทำให้ลูกคุณกำพร้าพ่อหรือแม่ครับเขาไม่ได้มาเล่มๆครับเขายอมตัวลงต่ำนะครับมาเล่นเกมมือที่3นะครับแสดงว่าเขาไม่ธรรมดาครับเขาไม่มีทางยอมเสียศักดิ์ศรีของเขาขนาดนั้นแล้วจะเลิกกับคุณง่ายๆนะครับดังนั้นนะครับอย่าให้เขามีตัวตนครับวันนี้เขาเรียกร้องการมีตัวตนแน่นอนนะครับคุณไม่ต้องไปจับผิดนะครับว่าแฟนคุณมีมือที่3หรือไม่ครับเพราะถ้าเกิดเขามีจริงเดี๋ยวมือที่3จะทักคุณมาเองครับมือที่3จะพยายามโพสต์ในเฟซของแฟนคุณเพื่อให้คุณรู้ว่าเขามีตัวตนเพราะสิ่งเดียวที่มือที่3กลัวที่สุดคือความไม่มีตัวตนนะครับเขามาเพราะเขาอยากจะยึดพื้นที่นะครับเขามาเพื่อจะมีตัวตนครับอย่าไปให้ความสำคัญเขาครับอย่าเอาความสติแตกของเรานะครับไปให้เขาเป็นเครื่องมือในการที่ เขี่ยคุณเองนะครับทำให้ลูกของคุณนะกำพร้าพ่อกำพร้าแม่นะครับเพียงเพราะคุณนะไม่รู้จักเล่นเกมนะครับเพียงเพราะคุณนะไม่รู้จักใช้จิตวิทยาในการที่ดีลกับมือที่3ครับข้อที่2ครับให้คุณครับดูดซับแฟนของคุณนะครับช่วงนี้ครับการที่แฟนของคุณเนี่ยไปมีคนอื่นเนี่ยแสดงว่าเขามีความมั่นใจค่อนข้างสูงนะครับหนึ่งในนั้นคือเรื่องทรัพยากรนะครับให้คุณก็ค่อยถ่ายโอน ทรัพยากรของเขามาอยู่ที่คุณนะครับโดยหาข้ออ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อจะนะครับให้เขาเนี่ยครับถ่ายโอนนะครับทรัพย์สินมาอยู่ที่คุณการทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้เขาความมั่นใจลดลงเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับทรัพย์สินเป็นชื่อคุณหมดนะครับมือที่3ก็ไม่เอาแฟนคุณหรอกครับเพราะเขามาเอานะครับเขาก็เพราะว่าเขาอยากได้ผลประโยชน์ไม่มีใครอยากได้ตัวแฟนคุณนะครับเพราะตัวแฟนคุณไม่อาบน้ำ3วันมันก็เหม็นแล้วนะครับข้อที่3ครับคุณต้องรู้นะครับว่ายาพิษที่จะขจัดมือที่3ได้ดีที่สุดคือความสุขของคุณครับวันนี้มือที่3เข้ามาเพราะเขาอยากให้คุณน่ะปี๊ดแตกอยากให้คุณสติแตกแล้วก็ไปทะเลาะกับแฟนคุณแล้วก็ผลักคนกลางไปหาเขาเองโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรครับวันนี้ถ้าเกิดคุณยังมีความสุขอยู่นั่นแหละคือยาพิษนะครับที่จะเวลาเขามาส่องทีไรนะครับเขาจะรู้สึกแสบร้อนนะครับตลอดเวลาครับแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจะหาวิธีบีบคั้นแฟนคุณให้ชัดเจนกับเขาแล้วคราวนี้กลายเป็นว่าเขานะครับบีบคั้นแฟนคุณนะครับจนแฟนคุณอยู่ไม่ไหวนะครับกระโดดกลับมาหาคุณเพราะตอนแรกที่เขาโดดไปเนี่ยเขาคิดว่าคุณเป็นความทุกข์แล้วมือที่3เป็นความสุขแต่ถ้าเกิดคุณทำให้เขารู้สึกว่ามือที่อยู่กับมือที่3แล้วนั่นคือความทุกข์เขาจะกลับมาหาคุณครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องมือที่3นะครับวันนี้นะครับมือที่3กำลังทำให้ลูกของคุณกำพร้าพ่อกำพร้าแม่อยู่นะครับวันนี้มือที่3ดูดเงินแฟนของคุณนะครับตรงนี้นะครับอาจจะเป็นพันนะครับเดือนละไม่กี่พันค่าเน็ตค่านู่นค่านี่ไปทานข้าวนะครับแต่ต่อไปจะต้องเป็นหมื่นครับและต่อไปถ้าเขามีลูกด้วยกันนะครับคราวนี้เป็นล้านแน่นอนนะครับวันนี้นะครับถ้าคุณไม่อยากจะให้แฟนของคุณนะครับเสียเงินที่เป็นส่วนของคุณครึ่งหนึ่ง ไปกับมือที่3เป็นล้านตลอดชีวิตจะดีกว่าไหมครับที่คุณลงทุนหลักพันนะครับมาลงคลาส Dark Poison ยาพิษกระจัดมือที่3อันนี้คุณต้องชั่งน้ำหนักเอาเองนะครับว่า แฟนของคุณนะครับเงินล้านที่คุณกำลังจะต้องเสียลูกของคุณที่กำลังจะกำพร้าพ่อแม่กับเงินไม่กี่พันที่คุณจะลงทุน ในด้านของความรู้ที่จะวางยาพิษขจัดมือที่ 3 อันไหนมันสำคัญกว่าครับใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับใครคิดว่าเงินล้านสำคัญกว่าใครคิดว่าการที่ลูกของคุณน่ะจะไม่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่สำคัญกว่าเงินหลักพัน ก็เจอกันในคลาสครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ